ตำรวจมาไหมข้างหลัง มาหามอนเปล่า
เดี๋ยวพี่ผมไม่ว่างมีธุระ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนตำรวจ
มีธุระปวดฉี่ปวดฉี่
ไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
ปวดฉี่
เฮ้ยตำรวจเขามาอะไรถาม
เออช่างเดี๋ยวเขาก็
เขามากองถ่ายเราหรือเปล่าไปถามเขาหน่อยดิ
ไม่รู้ไม่รู้ ไปก่อน
ไปแล้วไปแล้วตำรวจมาไปแล้ว ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน กองถ่ายมิวสิกวิดีโอครับของ ค่ายจอนนี่มิวสิคครับ เพลง สิให้เอาใจที่ไหน สิให้เอาใจแต่ใสมาเจ็บครับ เดี๋ยว ผมก็ได้มา เป็น staff ครับ staff ต้อง รถเสบียงน้ำเครื่องดื่ม ครับ ไงเดี๋ยว พาไปชมบรรยากาศข้างในครับ วันนี้เสบียงพร้อม <coughs> ครับทีมงาน ผู้กำกับครับต้องเต จากเซิร์ฟมิวสิกครับ สาธิต โอ้ รับบทอะไรวันนี้
ได้แล้ว วิ่งแดดวิ่งน้ำอยู่
ลงขี้ตมเลยบ่ โอ้โห ครับสาธิตครับวันนี้ เป็น พระเอกด้วยว่า ไม่ใช่ครับเป็นทีมงานพระเอกครับ กับแบงค์ ครับแบงค์ครับกรมแบงค์ครับ ทีมงานเบื้องหลังมิวสิก วิดีโอ ครับ บริการสาธิตใช่ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวย้ายกองต่อครับ
ครับผม
ย้ายกองต่อไปเจอที่หมู่บ้านละเว
นี่ถ่ายคลิปที่
ครับ ครับ โอเค ครับบรรยากาศ โอ้ม่วนครับวันนี้ ไปย้ายกองต่อ ไปเลยโกกับม่อนรีไว
ผมว่าห่อนหลายฐานในรถ
โอ้ยร้อนครับ ม่วนครับวันนี้ ร้อนก็ร้อนโอเค ไปกันครับ เบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอ ครับ ทีมงาน รอกันอยู่ เข้าไปถ่ายในบ้านฉากในบ้านครับ โอ้นี่ครับ ทีมงานเบื้องหลังครับ แบงค์ เดอะแบงค์
ครับผม
เดอะแบงค์พันพร CHANNEL ใช่ไหม
แบงค์ CPSB ครับ
เป็นช่องใหม่แล้วเป็นชื่อใหม่
หาเงินใส่พ่อแม่
โอเคครับ
อันนี้ได้สปอนเซอร์ครับจากเจรินครับเจรินสนับสนุน
สวัสดีอ๋อ ครับ นี่ครับ นี่เลยกรมแบนครับกรมแบน
สวัสดีครับผม
ทีมงานเบื้องหลังครับวันนี้
ทีมงานเบื้องหลังครับวันนี้
โอ้ม่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับตอนนี้เต็มเลยตอนนี้ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเต็มกองถ่ายเลยวันนี้ ครับ
มื้อนี้บ่ต่ำกว่า20ช่องครับ
ไม่ใช่กกอกนะครับ
แต่
ต่ำกว่า20ช่อง
มักช่องไหนครับเบื้องหลังครับ
ใช่ไหม
มักช่องใดก็ติดตามครับเป็น FC ช่องใดก็
20 ช่องครับ
เลือกรับชมรับตามได้อัธยาศัยครับผม
เนาะ เดี๋ยวรอปล่อยพร้อมกันใช่ไหม
ครับ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังมีหลายฉากหลายมุมครับ
ครับ
มี <laughs> เดี๋ยวลองดู
มัก
YouTube
นิสัยผู้ใดก็เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ครับผมเอาดูครับ
มักพี่โอเล่ก็กด love กดรักแต่ว่าสาวเยอะนะพี่โอเล่เนี่ย
ครับใช่ครับ จริงหมอ
มีคอมเมนต์มาโอ้หล่อเลย
ให้บอ ใช่ไหม
เออ
สาวเยอรมันบอก
สาวเมืองนอกเด้
ใช่ไหม โอ้ โอเคครับ
ขอเฟซหรือยังขอเฟซหรือยัง
ยัง ไม่ได้เห็นติดตามช่องผม
FC พี่โอเล่เฮียน่ารักมากค่ะ
โอ้ ต้อง
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยพี่โอเล่เนี่ย
ครับ
ครับรอติดตามครับเดี๋ยวไปถ่ายหมองไม่อันนี้ไปถ่ายบาลาเวเนาะ
จะช่องรอติดตามชมครับ เดี๋ยวรอไป location ใหม่ครับตอนนี้ location 2เนาะ location ที่2คือถ่ายที่บ้าน
นาแก่ครับ
ฉากมาบ้านนาแก location 3เดี๋ยวไปโรงเรียนเนาะ
แถวนี้ยูทูบเบอร์แถวไม่ใช่บ้านกกอกครับบ้านมะกอกครับ
<laughs> ครับนู่นครับนู่นก็ไกลๆนู่นก็ยังต๊อกสาธิต ครับเจลินแล้วก็ เบื้องหลังครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวไป ที่ใหม่เดี๋ยวถ่ายชมใหม่ครับ
ไอดอท
ครับบรรยากาศเบื้องหลัง ถ่าย MV เพลง
จำเนื้อบ่ได้
สิให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บครับ location ที่3โรงเรียนบ้านโลเวครับ
ครับผม กะเพราอ่ะ
นี่ครับ
อาหาร
มาหมดครับมากันหมดเลยเบื้องหลัง
น้ำเปล่า
สาธิตตายต่ำ คมแบน ครับ ครับหัวหน้ายังต๊อก
อย่าบอกได้ว่าความเป็นคนนอน
นู่นม่อนบิววายอยู่นู่นครับ นี่ยังต๊อก ก็ บรรยากาศครับโอเค เดี๋ยวรอ ชมตอน พระเอก โดดน้ำบอกวันนี้ โดดน้ำบอกยังต๊อก
ได้ยินว่าให้ พระเอกโดดน้ำ
เพลงโดนน้ำบ่ โดนน้ำ
เป็นสะพาน
สะพานมูลด้วยบ่ สะพานมูลบ่ครับ
แม่น
ครับ
น่าจะเป็นสะพานในตรง ไอ้อยู่ ข้างล่างไปไอ้ ข้ามไปมันอยู่ ไอ้โรงน้ำแข็ง
ลงน้ำแข็งเลี้ยวซ้ายไปบ่
เส้นตรงเลย
อ๋อ
มันเป็น ทางเอกเส้นใหญ่ของแดนเส้นลงโขงเจียม
location สวยเลย สวยเลยโอ้โห น่าจะได้ถ่ายแรงๆเนาะ
อืม
เย็นๆเนาะ
เพราะว่า เพื่อที่ออกจากนี้เนาะ
ครับ ครับ
ประมาณ 3 โมง 4 โมง
3-4 โมง
อ่า
ครับ พอดีครับ กับทีมงาน
อ่า
มืออาชีพเนาะรอบนี้เนาะ
แม่นครับ
มืออาชีพหมดเลยเนาะ
นี่เป็นมืออาชีพครับ
อาชีพหมดเลย
อ่า
ครับ น่าจะออกมาดีเพลงครับ
อืม
โอเคครับ ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
<laughs> ครับ
ฮะ คนอยู่ในรถคันไหนวะ
โอ้วันนี้ครับ
ไอ้เอาน้ำมาครับ มีน้ำอยู่เด้
มาตรวจมาเข้าฉากวันนี้
อยู่ในรถคันไหนต้องเทในรถคันไหน ไม่เดี๋ยว
กองถ่ายวันนี้ตำรวจมาเข้าฉากครับ มอน
ฮะ
ตำรวจทำไมไหมตำรวจมาไหมข้างหลัง
ไม่รู้
มาหามอนเปล่า
เดี๋ยวพี่ผมไม่ว่างมีธุระ
เฮ้ยเดี๋ยวกันที่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนตำรวจ
มีธุระปวดฉี่ปวดฉี่
ไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
ปวดฉี่
เฮ้ยตำรวจเขามาอะไรถาม
เออช่างเขาเดี๋ยวเขาก็
เขามากองถ่ายเราหรือเปล่าไปถามเขาหน่อยดิ
ไม่รู้ไม่รู้ ไปก่อนไปก่อน
ไปแล้วไปแล้วตำรวจมาไปแล้ว ครับสวัสดีครับ วันนี้กับฉากสุดท้ายฉากไคลแม็กซ์ครับ
ครับ วันนี้พี่เล่ลูกพี่เขาให้มาทำอะไรนะ
ไทยมุงครับไทยมุง
ขอแทนหนึ่งขอ เขาถ่ายอะไรกันเนี่ยพี่
โอ้ ฉากอย่างเนี้ยฉากแบบ
โอ้ ฉากกินเหล้ากินเหล้า
ขึ้นไปกินเหล้าบนนั่นเหรอครับ
พระเอกติดขาตัวตายครับ
โอ้โห
เรื่องนี้เขาก็จะถ่าจะเข้าครับถ่าไอ้สาธิตตีนก่อนขาบ่โดนดอก
ฉากหวาดเสียวนะเนี่ย
ครับรอพี่สาธิตขึ้นไปครับ
รถกู้ภัยมาพร้อมเลย
ครับ
โอ้
ลงกันเยอะครับผม
เป็นตาม่วนครับ ติดตามชมครับ มิวสิก
โอ้โหยูทูบเบอร์
<laughs> ยูทูบเบอร์ม่อนรีวายก็ก่อติด ก็ช่องทุกช่องนะ
ฮะ
มานี่กี่ช่องเนี่ยครับยูทูบเบอร์
มานี่โอ้หลายช่องแล้ว
20ช่องถึงบอก <laughs> ครับ โอเคครับ กู้ภัย standby ละ ครับ โอ้
ครับข้างบนนั่งรอครับ
โอ้ เอฟนางเอก แอนนา สาธิตโอ้โห ครบกอง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ นี่ ถึงฉากไหนนะครับฉากไคลแม็กซ์บอก
ไคลแม็กซ์แล้วครับพระเอกโดดสะพาน
โดดสะพาน
โดดแท้ครับโดดแท้
ไหน ไหน นู่นบ่
ครับผม
โอ้
ครับน้ำก็ลึกนะครับสะพานเขาอย่างสะพานอย่างไอ้
โดดสูง
ยังตอกสะพานเนี่ยครับอันนี้เป็นสะพาน
สะพานอย่างนี้
สะพานห้วยตรงลุง
นี่ครับ ทีมงาน
ฮะ
สะพานห้วยตรงลุง
ห้วยน้องลุงทีมงานครับ
ห้วยตรงลุง
ว่าหมุดบักโดดเนาะ ว่ามัน
โอ้
ครับทีมงานเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาบริการ
นี่บอกยางต๊อกบอก คุณนางเอกครับ นู่นนางเอกบอก
ครับขาโบขาโบ
โอ้นางเอกขาวโบ้เลยว่ะ
ครับผมโด
นางเอกครับแอนนา
ไอ้ยังตอกก็มาควบคุมงาน
อัน ยางต๊อก นั่นนางเอก
แบบใกล้ชิดเลย
อันนั้นนั่นตัวโกงครับตัวร้าย ครับพระเอกอยู่ไหนหนอ
นั่นไง ยังไม่ขึ้นจากน้ำ
พระเอกไปนู่น
ผู้ใดโดดวะฮะ
โอ้ยเป็นตะม่วน
ใส่ สตันแมนเลย
ใส่ตันแม่น
อันนี้ผู้กำกับเหรอครับเนี่ย หรือว่า
สห
สห
ผมขอบคุณ
ควบคุมงาน
ความ
เมื่อกี้ฉากโดดแทงน้ำนี่ก็ ม่วนเลยบอก
โอ้โห สุดยอด
ฉากครับบรรยากาศโง่งามเลยพี่น้องเบิ่ง
<laughs> ครับ โอ้สวยครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
วิวสวยมากครับ
วิวสวยวิวสวย
โอ้เพลงนี้น่าจะ 100 ล้านวิวบ่
ใส่สตันแทนเรา
เนาะ
ครับ
ไปทายเอาจอบไป
100 ล้านวิวเนาะเพราะว่า
สีโอ้สวยมากเลยสะพาน
แบบ
งาม
ครับ โอ้ทีมงานแบบ production แบบเต็ม steam มากครับวันนี้ ทั้งรถทั้งตำรวจ จราจรทั้งรถกู้ภัย
สห
ครับ
สห
กู้ภัยพร้อม โอ้ขับมานึกว่าอะไรเป็นกู้ภัยเต็มเลยรถ จริงถ่ายมิวสิกวิดีโอ เพลง เสียเอาใจแต่ใส่มาเจ็บ
ให้เอาใจจะใส่มาเจ็บ
ลง ครับ ลงทุนแบบ ครับกับในห้างจอนนี่ลงทุนเต็มที่ครับ โปรเจกต์นี้